มาช้าแล้วนะ
รออยู่พี่
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอ้โหแจ๊ค
Be careful.
สัตว์เอ้ยเลือดหายตัวนะ
Get the dog tag.
อยู่ข้างบน
นอกอยู่ข้างนอก
พี่
Dog tags have been scanned successfully.
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกนั่นน่ะ
ใช่อยู่ข้างบนหัวผมพี่สองตัวสองตัว
ลงไปแล้วสองตัวหาที่เหลือ
Last five teams.
เอพี่หมด สวยพี่
หมดตีเลยมั้งน่ะ
ตี
หน้าหายครับ
หายพี่หายพี่รถผีรถผี
ตาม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 
พี่ตามมา
Smoke perspective. Move here to get armor. The revived
สวยหมด
หมด
สิบสามสามร้อยสามสิบ
นี่ลงชาร์จแล้วพี่ลงหน้าพี่โจ
โอ้ยสไนสไนตรงนี้อีกตัวแตกสไนบนหอคอยแตกแล้วครับ
Here to get armor.
เขาเขาอ้อมขวาพี่เขาอ้อมขวา อยู่ที่สี่พี่ที่สี่
Release the smoke perspective. Almost ready.
มานี่แล้วพี่เอา
มีจี้มาอยู่บนหัวด้วยจีน
มีมีมีลงแล้วนะมันลงแล้วนะ
โอ้โห
อุ้ยทั่วเลย
เอา
ทั่วเลย
First blood.
โดดโดดมันโดด
ต่ออยู่
หกสอง
หกสอง
สวย
ชุบก่อนชุบก่อน
นั่นแหละสวยสวยอย่างเดียวสวยอย่างเดียวเลยพี่
<laughs>
หมดนะยังไม่มีใครตายนะ
Move here to get
เห็นไหม
มาแล้ว
armor.
แตก
สองตัวพี่สองตัว
ล้มหนึ่ง
Wow,
มาแล้ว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 
Release the smoke perspective.
เหลืออยู่สองตัวนะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง
在门前面等他，门这边等他，没有没有，站在门旁边就好，不要出去。啊，这样看他，
ด้วยกัน
就容易看到他。
มันอยู่ด้วยกัน
อยู่ข้างในตึกพี่ในตึกในตึก
จะตายแล้วจะตายแล้ว
Battle. The revived flight will arrive in one minute.
หน้าเมืองนะในเมืองข้างหน้าเราเนี่ยที่ระเบิดควัน
โยนโยนโยนระเบิดพิษ
ใช่พี่สองตัวสองตัว
หินแตกหนึ่ง
The safe zone is collapsing.
ยิงระเบิดหมด ข้างหลัง
เต็มเลยพี่ข้างล่าง
เราอยู่เราเราอยู่เนี่ยแหละเขาต้องวิ่งเข้ามาระวังระเบิด
คำไว้คำไว้แหละพี่คำไว้
อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่ล่างเนินตรงนี้
Only two teams left. Getting close to victory.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วล้ม
Release the smoke perspective.
นี่ไง